สวัสดีครับ กับคุณพ่อ YumiObey นะครับ ก็ มาอยู่อเมริกาครบหนึ่งเดือนแล้ว นะครับหนึ่งเดือนก็ได้เลิกสั่งซื้อของออนไลน์ <laughs> นะครับ จริงๆก็มีของนะ มีพัดลมซื้อมือหนึ่งนะครับ แต่พัดลมอะแพงนะ กี่นิ้วเองเนี่ยนะครับ สิบสองนิ้วเลยมั้ง นะครับ ยี่สิบหกเหรียญแน่มาใหม่ๆไม่รู้ซื้อของมือหนึ่งแหม จริงของมือสองอะ สูงมีรีโมทคอนโทรล เจ็ดเหรียญ <laughs> แต่ไปเลย ไปช็อปของมือสองมานี่ รูป Last Supper รูปเนี่ยอาหารมื้อสุดท้าย อันเนี้ย สี่จุดเก้าเก้า พูดง่ายตีไปห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญก็ลองคูณดูเนาะ ตอนนี้ค่าเงินอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกบาทกว่าแล้วนะ มาใหม่ๆสามสิบห้า ตอนนี้ขึ้นแล้ว ก็สั่งของออนไลน์นะครับ วันนี้สั่งมาสองชิ้น ชิ้นแรกหมวก หมวกอยู่ที่สิบ แปดเหรียญ คูณเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> ประมาณหกร้อยได้มั้งนะครับ หกร้อยนั่นแหละ และอีกชิ้นหนึ่งครับนำเสนอครับ กีตาร์ครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ฮึบ Fender สั่ง Fender จากอเมริกา ลองดู ฮะ นะครับ แกะแกะแกะ เดี๋ยว กล้องเห็นป่ะ กดลง เออเออเออ โอ้ไม่เห็นหัวอีก เอ้า เออเออประมาณนี้ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วค่อยดู อ่ะ นี่ต้องแกะดีได้มั้ง อ่า นี่สั่งจาก เว็บ Amazon นะครับ หมวก ทั้งหมวกทั้งกีตาร์ สั่ง Amazon เหมือนกัน ไม่รู้เขาเรียกอะไร Amazon หรือ Amazon อันนี้กีตาร์ครับ อยู่ที่ประมาณจำไม่ได้นะ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าหรือร้อยแปดสิบเหรียญนี่แหละนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็คูณเอาเหมือนกันนะครับ กล่องเขียน Fender นะครับ แต่ผมสั่ง สั่ง Squier Squier by Fender นั่นแหละนะ มันคือ ลูกพี่ลูกน้องกัน อ่ะ ดูของกัน อึบอึบ เฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เอา accessory ก่อน accessory ก็จะมี ที่ ที่เขาบอกว่าแถมมานะ นี่ ก็จะมี สายสะพาย Fender ครับ Tuner Fender ครับ นี้ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ Fender เหมือนกัน ก็ บอกว่ามี คอร์สสอนมาด้วย นะ Austin Guitar นี่สอน ซีดีสอนกีตาร์ มี สายสำรอง มา หนึ่งชุด ของ Fender เช่นเดียวกัน แล้วก็ มี pick แถมมา กี่อัน สามอัน Fender เหมือนกัน นะครับ ก็ ค่อยๆดูค่อยๆแกะ อ่ามีกระเป๋ามีกระเป๋า มีกระเป๋า กระเป๋าก็ Fender เปล่าวะ ซื้อ Fender ต้องกระเป๋า Fender สิ อ่ะกระเป๋าไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากัน มาถึงตัวกีตาร์แล้วครับ ตัวกีตาร์ที่สั่งซื้อไป ฮึบออกมาแล้วครับ ค่อนข้างเบาเลยแหละ ปึ๊บแม่ต้องปึ๊บอือหือ อ่า ใช่เราสั่งสีนี้ มันลดราคานะครับ เหมือนราคาจริงมันประมาณ สองร้อยกว่าเหรียญน่ะ ลดมายี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบเหรียญนะจำไม่ได้ เพราะตอนกดสั่น หน้ามืดตามัว ก็ดูอันที่ถูกที่สุด <laughs> ไม่ใช่ห้าสิบกว่าเหรียญก็มีนะกีตาร์แต่ว่าแบบคือด้วยความเราอยากลองอะนะ จริงๆที่ไทยก็เคยเล่น Fender Squier เคยเล่นแต่เบส แต่ก็ โอเค นี่ครับเบาๆ ทนุถนอมหน่อย อ๋อ California Position โอเค ก็สภาพ อือฮึได้อยู่นะ ยังไม่ได้จูน ลอง pick เขาเลยแล้วกัน pick ของเขา อืม อ่ะ ลอง tuner เขาด้วย อ๋อ ดูลาเหมือนกัน ถ่านเปล่า อ้าว พี่น้อง มีฐานให้ อ่า โอเค อ๋อ มีให้นี่นะ แหม สั่งซื้อของอเมริกาทั้งทีเนาะ ทำไม เขาจะไม่เตรียมพร้อมให้เรา ใช่ไหม อ่ะ ซื้อกีตาร์ ใส่ทาน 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ถูกด้านป่ะพี่ มา เปิด ตึงตึง ติดไหม อ้าว น้อง เมื่อผมใส่ถ่านผิดด้าน ก่อนนะ อีกด้านหนึ่ง เออ น่าจะด้านนี้ ใช่ไหม น้อง นับคิด เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวเรา ตึงตึง เดี๋ยว เอา ตัวแอปมาดีกว่า โอเค ใช้แอปเลย งั้นเดี๋ยวค่อยเช็คอีกที เดี๋ยวเราเตรียมฟังกันนะครับว่า บทเพลงแรกนะครับ บทเพลงแรกของ เอ่อ ที่อเมริกานะครับ จะเป็นเพลงอะไร ระหว่างนี้ก็ ใคร จะมาอเมริกานะครับ ก็ ก็มาได้นะครับ <laughs> ยังไงดี แป๊บนะแป๊บนะ อ๋อ อือหือ อือหือ ของใหม่ๆก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับ ก็เล่นไปก็ พรุ่งนี้อาจจะเพี้ยนก็ได้นะ เพราะว่ามันใหม่ อ่ะ sound check ก็ถือว่าเสียงโอเคอยู่นะครับ นะ โอเคครับ จบครับ รีวิวเดี๋ยวเพลงค่อย ฟังอีกทีนะว่า จะเล่นเพลงอะไรเพลงแรก แต่ต้องไปหาสถานที่เล่นนะครับ คงไม่เล่นในห้องนอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หาวิวเล่น โอเคครับ บ๊ายบายครับ อันนี้รีวิวการซื้อของออนไลน์เฉยครับ เว็บ Amazon หรือ Amazon นะครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปนะครับนะ แต่ว่าอเมริกามีอะไรอยากสอบถามอะไรก็ก็ลองดูนะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบใหม่ครับ บ๊ายบายครับ